าวบ้านน้ำใจดีมากเอาหมูกระทะไปให้ทหารนะฮะ
อืม
คือเป็นผู้ใจดีโอ้โหหลายล้านเลยอะเอาหมูกระทะ
ค่ะ
310ไม่ใช่สิมีหมูกระทะมีเนื้อย่างแล้วก็เค้กหน้านิ่มอีก1,000 ชิ้นเอาไปแจกกับทหารที่อานม้า เห็นบอกว่าเบื้องต้น ให้กับทหารเองได้รับประทานอาหารเนี่ยมันมีเสียงไหมที่น้องๆทหารก็ขอบคุณ
รอบนี้ต้องออกขยับฟรีจัดมันหนัก
จารย์อ๊อฟ วัดพระลานปะปังที่มอบข้าวเย็นให้กับกำลังพลหน้าแนวนี้กำลังพลหน้าแนวนี้ขอขอบคุณครับ
ทีมงานเปิดภาพเต็มเฟรมหน่อยครับภาพที่มันชัดสุดเลยเต็มเฟรมเต็มเฟรม
รอบนี้ต้องออกขยับฟรีจัดมันหนักเด้อ
ภาพแนวนอนนี่กำลังกินหมูกระทะเนี่ยนะฮะแล้วล่าสุดวันนี้น้องทหารนันทพงษ์ใช่ไหม
ค่ะ
บอกเลยว่าไม่ต้องห่วงแผ่นดินตอนนี้พวกเขาจะปกป้องอยู่เจ้าตัวเล่าให้ฟังอ๋อวันนี้มีกิจกรรมอีก
กีฬาพื้นบ้านค่ะ
มีกีฬาพื้นบ้านทหารก็ออกไปร่วมกับชาวบ้านอีกแล้วเม
ใช่ค่ะวันนี้มีกีฬาพื้นบ้านที่ท่านเจ้าอาวาสพระอธิการคมกริตนอกจากตอนเช้าจะมีใส่บาตรแล้วก็จัดกิจกรรมให้ทหารได้ผ่อนคลายนะคะเป็นกิจกรรมเนี่ยค่ะคือเล่นทั้งแบ่งทีมเตะลูกบอลชิงเตะเข้าโกเป่าแป้งหาเหรียญในขันวิ่งผลัดซูเปอร์แมนแล้วก็เกมส่งแป้งข้ามหัวค่ะเขาบอกไฮไลท์เลยอันนี้ก็คือทหารต้องเดาะลูกบอลแล้วเปลี่ยนเสื้อไปด้วยโดยที่ห้ามให้ลูกบอลตก นี่
เป็นเกมให้ทหารคลายเครียด
ใช่
และชาวบ้านก็จะได้คลายเครียดด้วย นี่มีอีกใช่ไหมครับเมย์
มีอีกค่ะมีอีกกิจกรรมที่เป็นสีสันของงานเหมือนกันนะคะกิจกรรมในขันแป้งค่ะเรียกว่าสร้างความฮือฮา
เดี๋ยวเอาเสื้ออะไรทหารใส่วะเนี่ยเมื่อกี้นี้เอาเสื้ออะไรให้ทหารใส่เนี่ยนี่ฮะ
เออ
อันนี้อะไรเนี่ยเป่าแป้งเหรอ
เป็นเสื้อชาวบ้านอันนี้เป่าแป้งค่ะ
อ๋อวันนี้ผมเห็นเพจอาร์มี่เลยที่เขาลงว่าทหารแต่งชุดผู้หญิงเราก็งงเอ๊ะมันกิจกรรมอะไรทีมงานขอภาพเมื่อกี้หน่อยที่ทหารใส่เสื้อผู้หญิงอ่ะเข้าใจว่าชาวบ้านเอามาวางใช่ไหม
เออ อืม
อันไหนขอภาพเมื่อกี้นี่หน่อยสิเอาเปิดเป็น2จอก็ได้ ไม่ใช่สิเมื่อกี้เอาตอนท้ายของคลิปเลยสิที่เห็นทหารเขาแต่งตัวแล้วเนี่ย อ๋อนี่ไง นี่ไงไม่ให้เกียรติทหารเลยนี่ฮะรบกับเขมรสู้มันแบบบึกบึนแต่พอมาเจอชาวบ้าน
มีสายเดี่ยวด้วย
<laughs> นี่ คือทหารบอกเอาวะเพื่อความสบายใจชาวบ้านทำให้ก็ได้นี่ฮะ
เออ
นี่
แต่ละชุด
แต่ละชุดนี่ ไม่รักษาหน้าเลย <laughs> นี่อ่ะเนี่ยดูเกมแต่ละเกมไม่รักษาหน้าเลยแต่เพื่อชาวบ้านมีความสุขเอายอมให้
เออ
นี่ฮะ เห็นบอกเราไปคุยกับน้องทหารใช่ไหมนันทพงศ์
ค่ะ น้องทหารนันทพงศ์ค่ะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะสำหรับเรื่องของแนวหน้าค่ะทหารเฝ้าอยู่ตลอดค่ะแนวรบหน้าแนว ต้องบอกว่าตอนนี้ทหารดูแลให้ค่ะคุณพลทหารนันทพงศ์บอกว่า
ดู แล้วเดี๋ยวแล้วเลือกสัมภาษณ์ เขมรมันจะกลัวเราไหมหลังจากนี้เขมรมันจะกลัวทหารเราไหมนี่ฮะ
ตอนหลัง
ตอนอยู่ตรงแนวหน้าเนี่ยมันคงหัวหดแต่พอมาดูภาพนี้เอ๊ะใช่หรือว่าคนยิงกับเรา
หน้านวลจ้ะ
<laughs> นี่เขาว่ายังไงนะเมย์
เขาบอกว่าเนี่ยพลทหารนันทพงศ์บอกไม่ได้กลับบ้านมา7 เดือนแล้วค่ะต้องเฝ้าหน้าแนวแล้วก็รบ2 ครั้งด้วยตั้งแต่ปะทะรอบเดือนกรกฎาคมจนถึงธันวาคมแต่ว่าตัวเองน่ะใจสู้มากค่ะอย่างปะทะรอบ2 21 วันไม่ได้อาบน้ำค่ะส่วนข้าวเนี่ยกินทุกวันก็จะมีปลากระป๋องกับมาม่าได้นอนก็พอได้นอนอยู่บ้างนะคะทีมข่าวถามว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับชัยชนะค่ะน้องแนนสกิตเรถามพลทหารนันทพงศ์บอกว่าไม่รู้จะพูดยังไงดีใจที่ชนะและขอบคุณประชาชนที่สนับสนุนทหารเสมอค่ะ
นี่ 21 วันน่ะ
21 วันไม่ได้อาบน้ำ
หน่อย ไม่ได้กลับบ้านกี่เดือนแล้วคะ
หลายเดือนแล้วครับ
หลายเดือนแล้ว
ประมาณจักเดือนวะ7 เดือนแล้วครับ
7 เดือน
ครับ
อยู่หน้า
แต่กลับครั้งหนึ่งครับครั้งเดียวครับ
ถามหน่อยได้นอนได้อาบน้ำกันไหมคะ
แต่ตอนยิงกันไม่ได้อาบครับ แต่รบเสียเคยอาบครับ
ตอนที่รบอยู่อ่ะไม่ได้อาบน้ำกี่วัน
โอ้หลายวันเลยนะครับ
โอ้ ได้กินข้าวไหม
ได้กินอยู่ครับ
นอน
เอาปลากระป๋องมาม่านะครับ
ปากกระบอกมาม่า
ครับ
นอนวันละกี่ชั่วโมงกันคะเนี่ย
วันบางวันแทบไม่ได้นอนแล้วครับ
ค่ะ
นอนบางวันครับ
มีแต่คนเขาบอกว่าอุ้ยทหารชุดเนี้ยหล่อทุกคนตีอานม้าได้ยึดคืน 100% อะไรอยากแบบพูดอะไรไหมความรู้สึกในใจหลังจากที่เราอะสามารถทำได้แล้วก็ทำสำเร็จจริงๆ
ดีใจครับที่ จะพูดยังไงเดี๋ยวผมพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ
ค่ะอยากบอกอะไรเพื่อนทหารไหมร่วมเป็นร่วมตายกันผ่านสมรภูมิ
ไม่เป็นไรครับพวกเราสู้อยู่แล้วครับ
อวยพรชาวไทยเลยค่ะ
เขมรมันดูเนี่ยคงเอ๊ะคนยิงกับเราเหรอวะเนี่ย
ขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจให้ผมครับผมสู้ตลอดอยู่แล้วครับ
<laughs> นี่ฮะ
ไม่ต้องไปห่วง
แต่มันเป็นความสุขกันเนาะที่เขาทำให้ชาวบ้าน
ค่ะ
ล่าสุดมีคนหนึ่ง
มีคนพลทหารสิริชัยโพศักดิ์ค่ะเป็นทหารอยู่ช่องอานม้าเหมือนกันบอกว่าเนี่ยปกตินะรบแต่กับเขมรวันนี้มาสมรภูมิรบกับแป้งเด็ก <laughs> เพราะว่าต้องเป่าเหรียญแล้วก็กินขนมในขันด้วยยากมากเพราะต้องเป่าแป้งแล้วกินขนมกับดื่มน้ำไปด้วยแล้วพอหันมาเห็นเพื่อนในกองหัวเราะและยิ้มก็ดีใจมีความสุขในช่วงปีใหม่อยากจะบอกกับประชาชนบอกว่าทหารไทยเราใจสู้และขอประชาชนไม่ต้องเป็นห่วงค่ะทั้งทหารและแผ่นดินทหารเราสู้ไหวและแผ่นดินไทยทหารพร้อมปกป้องอธิปไตย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะวันนี้เป็นกิจกรรมให้ชาวบ้านหรือทหารเล่นกันเองเนี่ย
ทหารเล่นผ่อนคลาย
ก็จะยากช่วงกินขนมก็สนุกครับวันนี้ได้มีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างเข้ามาหลังจากการรบที่ว่าเราเหนื่อยกันทั้งทีมแบบ
ค่ะ
ช่วยกันรบอะไรอย่างนี้เราก็มาทำกิจกรรมแบบนี้มันก็มีความสนุกบ้างครับ
ค่ะอันนี้คือบนใบหน้านี่ผ่านสมรภูมิไหนมาคะ
ก็น่าจะเป็นแป้งเลยครับ <laughs> ก็เป็นเป่าแป้งครับมาหาเหรียญในแป้งครับ
เมื่อสักครู่กิจกรรมอะไรคะ ยากไหมเมื่อกี้
ก็ถามว่ายากไหมก็จะยากช่วงกินขนมกับน้ำให้หมดครับ แล้วมาช่วงเป่านี่มันก็จะยากช่วงที่ว่ามันปิดตาเราหมดเลยครับ
นี่ตอนรบยังไม่ยากเท่ากับการเป่าแป้งนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วดูสภาพแต่ละคน <laughs> นี่อ่ะให้พวกเขามีความสุขคุณผู้ชมฮะสั้นๆเห็นบอกว่าก่อนจะปิดท้ายที่อุบลมีกิจกรรมอะไรอีกอันหนึ่งนะครับเมย์
ค่ะ ในพื้นที่อำเภอน้ำยืนค่ะวันนี้ประชาชนนะคะแล้วก็ชรบค่ะก็ได้มีการรักษาพื้นที่ไว้นะคะแล้วก็เห็นบอกว่ามีการร้องเพลงค่ะที่ช่องอันม้านะคะแล้วก็ช่องบกค่ะร่วมสดุดีแก่ทหารที่รอดปลอดภัยและเป็นฮีโร่ในการทวงคืนผืนแผ่นดินทั้งช่องบกและช่องอันม้านะคะเป็นบรรยากาศในพื้นที่ตำบลโคมประดิษฐ์ในช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะในอำเภอน้ำยืนค่ะที่เขามีการเคาน์ดาวน์ปีใหม่ก่อนเที่ยงคืนเลยมีการร้องเพลงชาติกันนั่นเองนะคะ
ร้องเพลงชาติครับ
ร้องเพลงชาติค่ะ
นี่ใช่ไหม
อันนี้ค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะนี่คือที่จังหวัดอุบลราชธานีกลับมาตรงนี้ครับสั้นๆครับเห็นบอกว่าผู้สื่อข่าวเราอยู่ที่ช่องสายตะกูซึ่งวันนี้เองเนี่ยเห็นบอกบรรยากาศช่องสายตะกูก็คือที่บุรีรัมย์ปรากฏว่าชาวบ้านเองวันนี้แนวปะทะไม่จัดปีใหม่นะครับเพราะเขาเองยังอยู่ในอาการตกใจและเห็นบอกว่าตอนนี้คนกลับมาในพื้นที่
ค่ะ
80% ต้องขอความร่วมมือว่าอย่ายิงพลุเพราะไม่เช่นนั้นพวกเขาจะตกใจและเขายังมีอาการจิตตกกับเสียงระเบิดอยู่ไปติดตามรายงานสดหน่อยครับที่ช่องสายตะกูครับ
คุณผู้ชมครับบรรยากาศในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในค่ำคืนนี้ที่แนวรบหลักช่องสายตะกูอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์แม้ชาวบ้านกว่า 80% ในพื้นที่จะทยอยกลับเข้ามาในพื้นที่แล้วนะครับแต่ชาวบ้านส่วนใหญ่เลือกที่จะไม่เปิดเพลงเสียงดังหรือว่ามีการจุดพลุเฉลิมฉลองในค่ำคืนนี้นะครับเนื่องจากยังคงไม่ไว้ใจกับสถานการณ์ในพื้นที่ครับ คุณผู้ชมครับบรรยากาศในค่ำคืนนี้บริเวณชายแดนช่องสายตะกูอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นคืนก่อนวันขึ้นปีใหม่นะครับพบว่าชาวบ้านในพื้นที่หลายคนได้ทยอยเดินทางกลับเข้ามาในหมู่บ้านของตัวเองแล้วกว่า 80% ของพื้นที่โดยบรรยากาศในชุมชนหมู่บ้านแต่ละหลังส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะเงียบเหงาแทบไม่มีการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่หรือการเปิดเครื่องเสียงเสียงดังเนื่องจากในพื้นที่ตามแนวชายแดนหลายคนยังคงไม่ไว้ใจกับสถานการณ์นะครับทีมข่าวได้พูดคุยกับนายวีรพงษ์ ณ ประโคนชาวบ้านในพื้นที่ใกล้แนวชายแดนช่องสายตะกูนะครับบอกกับทีมข่าวว่าปีใหม่ปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่บ้านของตนเองนั้นไม่ได้มีการจัดงานเลี้ยงฉลองวันขึ้นปีใหม่เลยและไม่มีการนำเครื่องเสียงมาเปิดเพื่อสร้างความบันเทิงหรือการจุดพลุเฉลิมฉลองในวันขึ้นปีใหม่นะครับเนื่องจากกลัวว่าสถานการณ์ในพื้นที่อาจจะกลับมาปะทะกันอีกครั้งหากฝ่ายกัมพูชามีการยิงกระสุนปืนใหญ่หรือจรวด BM21 เข้ามาในช่วงเวลานี้จะไม่มีใครรู้หรืออพยพหนีทันตนเองและชาวบ้านหลายคนจึงเลือกที่จะปลอดภัยไว้ก่อน รวมถึงในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราว 72 ชั่วโมงพ้นไปแล้ว ฝ่ายกัมพูชาอาจจะใช้จังหวะทีเผลอเข้ามาโจมตีได้ ซึ่งแม้ว่าขณะนี้สถานการณ์ในพื้นที่จะสงบลงชั่วคราว แต่ตนเองและชาวบ้านอีกหลายคนก็ยังไม่ไว้ใจกับสถานการณ์ในพื้นที่ครับ เราไปฟังเสียงกันครับ
สนุกสนานเลย
ครับใช่ครับ
เห็นว่าคุณอา
มีเครื่องเสียงมาทุกปี
เครื่องเสียง
แล้วก็ครับใช่คือผมจัดคือไม่ใช่ว่าช่วงปีใหม่หรือสงกรานต์ผมเอามาทุกอย่างเลย
อ๋อ
ครบเลยทั้งโดนตาทั้งคือประเพณีของคนเขมรคนไทย
ครับ ครับ
แหละคือผมทำทุกปี
เออ
แต่ปีนี้คือ
ยิ่งช่วงปีใหม่นี่ต้องทำเลยเพราะ
ครับ
รวมเหมือนรวมญาติ
ครับรวมญาติกันก็คือเล่นกันสนุกสนานไปเลย
ปีนี้ไม่มี
ไม่มีครับคือไม่กล้าจัดเพราะอะไรคือ มันไม่แน่ใจที่ว่า ทาง
ทำ
เขมร ครับนั่นแหละคือ
ใช้โอกาสนี้หรือเปล่า
ใช่แล้วคือมัน เราก็ต้องระวังด้วยช่วงนี้
อืมอืมคือถ้าสมมติถ้าเครื่องเสียงเปิดเพลงเสียงดังอะไรยังไง
ครับมันก็ถ้าเราเปิดไปอย่างนั้นเสียงปืนเสียงอะไรเราก็ไม่ได้ยินอยู่แล้ว
อ่าเออเออ
มันแยกไม่ออกไงครับ
อืมอืม
ก็เลย คือไม่เอาปีนี้ไม่เอา
อืมกันเฉยๆหรือว่าก็
ครับใช่ครับ
แค่นั้น อืมอืม
นั่งกินข้าวกันคุยกันเล่นสนุกสนานอย่างนี้ดีกว่าปีนี้
คือคนในเมืองเขาอาจจะปาร์ตี้กันอะไรนะแต่คนชายแดนนี่
ครับไม่ได้เลยคนไทยแดนครับต้องระวังอย่างเดียวเลยตอนนี้
ขอโทษนะแถวนี้นี่ก่อนหน้านี้ก็มีระเบิดลงที่ข้างๆตรงป่า
ครับเนี่ยที่ลงข้างหลังนี่ครับ
อ่าใช่ไหมครับ
นั่นแหละ
ก็กลายเป็นว่าชาวบ้านเขาก็หวาดผวากัน
ครับ
อืม
แล้วมัวแต่มาจัดอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ไง
อืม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 
มันต้องระวังด้วย
จุดพลุอะไรก็ห้าม
ครับห้ามเลยตอนนี้เขาไม่ให้จุด
เช่นเดียวกับนางรอดวิเชียรลำวัย 58 ปีนะครับชาวบ้านในพื้นที่อีกคนในค่ำคืนนี้ที่เจ้าตัวกำลังทอดหมูไข่เจียวและผักต้มเพื่อเตรียมรอลูกๆอีก2คนซึ่งจะเดินทางกลับมาจากกรุงเทพเพื่อได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันที่บ้านซึ่งปกติแล้วในรอบ1ปีลูกๆจะเดินทางกลับมาที่บ้านในวันขึ้นปีใหม่ปีละครั้งเท่านั้นนะครับซึ่งมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อพิเศษแม้จะเรียบง่ายแต่ก็อบอุ่นโดยสิ่งที่ชาวบ้านตามแนวชายแดนต้องการมากที่สุดเวลานี้คืออยากให้สถานการณ์คลี่คลายลงโดยเร็วและหวังว่าปีหน้าชาวบ้านจะกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุขไม่ต้องอพยพหนีภัยสงครามเป็นครั้งที่3อีกต่อไปครับเราไปฟังเสียงกันครับ
เป็นอย่างไรบ้าง
อายุตรงนั้นยังได้ยินเสียงนะ
ครับได้กลับมาบ้านได้กี่วันแล้วอะครับ
ประมาณ 2-3 วันจ้ะ
อืมคืนนี้เห็นว่าเตรียมอาหารไว้รอลูกหลาน
รอลูกหลานจ้ะ
เขามาจากไหนครับเนี่ย
มาจากกรุงเทพจ้ะ
อ๋ออยู่ไปทำงาน
อยู่กรุงเทพจ้ะ
กรุงเทพ อืมแล้วก็กลับมา
จ้ะ
อืม
ปีหนึ่งจะมาครั้งหนึ่งจ้ะ
โอ้ครั้งหนึ่ง
จ้ะ
นานๆทีมากเลย
นานๆที
ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้กลับมาแล้วไหมครับเพราะว่า
<laughs> นานๆครั้งหนึ่ง
ใช่
สถานการณ์มันไม่ค่อยดี
สถานการณ์ค่อยดีก็
จ้ะ แต่
สั่งให้สงบอะ
อืม
เขาพอดีเขาหยุดไอ
อืมอืม้
นั่นพอดี
อืม
หยุดปีใหม่ทุกปี
ครับ
ปีหนึ่งก็จะมาครั้งหนึ่งจ้ะ
อืมแต่ว่านี่ถือว่าเป็นมือพิเศษ
จ้ะมือพิเศษกับข้าวเยอะ <laughs> ทุกทีกินกับตายายไม่ยากเลย
ไม่ยากเลยแต่มีเยอะหน่อยใช่ไหมครับต้องรอลูก
<laughs> จ้ะ จ้ะ จ้ะ
คืนนี้ฉลองปีใหม่กัน เรียบง่าย
อ๋อ โอ้คืนนี้ไม่ใช่มัน
สงสัย
ดังปงปังปงปังอย่างแล้ว <laughs> เขาจุดพลุเนาะเขาจะกล้าจุดหรือเปล่าไม่รู้นะ
กลัวไหมเรา
ก็โอ้ย
หรือว่าสบายใจขึ้นนิดนึง
ก็สบายใจขึ้นนิดนึงถ้ามันดังก็จะกลัวสั่น
คุณผู้ชมครับด้านหลังของผมนี้นะครับคือศาลาประชาคมของหมู่บ้านนะครับซึ่งในทุกปีเนี่ยชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้จะมีการรวมตัวกันเพื่อจับฉลากของขวัญในวันขึ้นปีใหม่แต่ปีนี้แตกต่างจากทุกปีนะครับชาวบ้านส่วนใหญ่เลือกที่จะเดินทางกลับไปอยู่ที่บ้านของตัวเองเพื่อฉลองปีใหม่กันเงียบๆกันเท่านั้นนะครับซึ่งชาวบ้านหลายคนนะครับมีความหวังว่าปีหน้า 2569 จะเป็นปีที่ดีสถานการณ์ในพื้นที่คลี่คลายลงโดยเร็วนะครับซึ่งผมและทีมข่าวอยู่ในพื้นที่ก็ถือโอกาสนี้ฝากสวัสดีปีใหม่ไปยังคุณผู้ชมแล้วก็ขออวยพรปีใหม่ขอให้คุณผู้ชมเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับและทั้งหมดนี้คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นครับ
ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับวันนี้ยังมีพิธีพระราชทานเพลิงศพใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ
แม้ว่าจะเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีการสูญเสียเกิดขึ้นโดยวันนี้เองเนี่ยเห็นบอกว่าพิธีพระราชทานเพลิงศพจ่าพีรยุทธ์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นาวิไลเจริญหรือว่าจ่าคิวซึ่งท่านเสียชีวิตที่สระแก้วนะครับโดยวันนี้เองเนี่ย เห็นบอกว่าตั้งแต่ตอนเช้าเลยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีคุณวีรพันธ์ดีอ่อนท่านเป็นประธาน ในพิธีสวดพระพุทธมนต์แล้วก็ขณะเดียวกันเองเนี่ยเห็นบอกว่าเมื่อตอนบ่ายใช่ไหมครับ
ค่ะ
พลเอกณัฐพลนะครับนาคพาณิชย์หรือว่าบิ๊กเล็กท่านรัฐมนตรีกลาโหมคุณผู้ชมครับแล้วก็พลเอกธราพงศ์มะละคำท่าน ปลัดเดินทางมาที่วัดแจ้งนะครับเพื่อที่จะร่วมเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพโดยวันนี้กองทัพได้มีการปูนบำเหน็จพิเศษนะครับ9ขั้นเลื่อนยศเป็นพลตรีปรับเงินเดือนนะครับเห็นบอกว่า ก็คือเลื่อนขั้นเงินเดือนแล้วก็นอกจากนี้ได้มอบสินไหมทดแทนต่างๆรวมทั้งทรัพย์สินที่จะต้องตกแก่ทายาท 12,312,998 บาทนะครับในพิธีพระราชทานเพลิงศพครั้งนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งต้องถือว่าเป็นขวัญกำลังใจให้กับทางด้านของครอบครัวนะครับ นี่เป็นพิธีพระราชทานเพลิงศพส่วนวันนี้เห็นบอกว่าพี่สาวใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ
แล้วก็แม่ของทางด้านจากคิวเอาคุณแม่ก่อนก็ได้คุณแม่ว่ายังไงบ้างครับเมย์
คุณแม่พูดทั้งน้ำตาค่ะบอกว่าภูมิใจในตัวลูกชายอย่างที่สุดลูกชายรักอาชีพทหารตั้งแต่เด็กและไม่เคยทำให้ครอบครัวผิดหวังคุณแม่ยืนยันจะช่วยดูแลหลานสาวให้ดีที่สุดค่ะมีเสียงของคุณแม่นะคะ
ขอบคุณ ทุกๆหน่วยงานนะคะ ที่ แม่ทำดีที่สุด และภูมิใจกับคนทั้งประเทศ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นก็คืออย่างที่บอกก็คือคุณแม่ภูมิใจ
ใช่คุณแม่ภูมิใจค่ะ
ในตัวของลูกเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะส่วนพี่สาวว่ายังไงบ้างครับเมย์
พี่สาวค่ะก็บอกว่าระลึกถึงน้องชายคนนี้อยู่เสมอเนี่ยนะคะแล้วก็พี่สาวเองค่ะก็บอกว่า เหตุการณ์ครั้งนี้นะคะเป็นความภูมิใจของครอบครัวและเป็นความทรงจำของวีรบุรุษค่ะ
อันนี้ก็จะพับธงใช่ไหมแล้วส่งให้กับครอบครัว คุณผู้ชมครับนี่ฮะสำหรับทหารหาญที่เสียชีวิต อีกเมย์เห็นบอกเป็นชรบ อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เป็นชรบชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านคุณสมัยจันดียืนเสียชีวิตจากเหตุการณ์ปะทะที่กันทรารักษ์ถูกไหมครับเมย์
ค่ะ
และวันนี้ท่านผู้ว่าท่านเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพชรบสมัยเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าอ๋อแกมาเข้าเวรดูแลความปลอดภัยแล้วเข้าใจว่าตอนที่ปะทะโดนระเบิดเนี่ยนะฮะสุดท้ายท่านถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตในวันที่
อืม
29 ธันวาคมเห็นบอกว่าอู้ลูกสาวยังตัวน้อยอยู่เลยใช่ไหมนี่ฮะเป็นอีกหนึ่งท่านที่เสียชีวิตในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
อ่ะนี่ก็คือในส่วนของ วันนี้พิธีพระราชทานเพลิงศพตามจุดต่างๆขอกลับมาอีกมุมหนึ่งก็แล้วกันคุณผู้ชมฮะขอดูเรื่องสกัดเรือน้ำมันนิดหนึ่งอันนี้ก็น่าสนใจมากคือมันมีภาพไปตรวจจับเรือลำหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะลักลอบขนส่งเชื้อเพลิงก็คือสงสัยว่าเป็นยุทธปัจจัย
อืม ค่ะ
ที่จะเอาเข้าไปสู่เขมรเนี่ยนะฮะโดยท่านพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์ท่านโฆษกกองทัพเรือนี่ฮะไหนมีเสียงบรรยากาศไหมลองเปิดภาพรวมเลยแล้วตอนไปเปิดแท้ง เห็นบอกว่าเป็นยุทธการจักรพงศ์ภูวนาถใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ
แล้วไปเจอแถวเกาะเสม็ด โดยจากการตรวจสอบ มีพฤติกรรมลักลอบขนส่งน้ำมันนะฮะและยุทธปัจจัย น่าจะเอาไปให้เขมรเดี๋ยวมีภาพอื่นๆภาพนิ่งต่างๆเนี่ยนะฮะที่เปิดแท้งน้ำมันด้วยและเนี่ยมันจะมีภาพเรือลอยอยู่กลางทะเลด้วยนะฮะซึ่งล่าสุดหลังจากการตรวจยึดครั้งนี้ เห็นบอกว่าจากการวิเคราะห์เนี่ยพลเรือเอกจุมพลลุมพิกานนท์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารเรือท่านบอกเลยเนี่ยนะครับว่าเรือไทยวิ่งในฝั่งของไทยโดยมีสิ่งน่าสงสัยคือเรือลำดังกล่าวไม่ชักธงและขนส่งสินค้ายุทธปัจจัยคือน้ำมันโดยไม่มีใบรายละเอียดว่ารับสินค้ามาจากต้นทางที่ไหนรวมถึงไม่มีปลายทางด้วยครับว่าจะส่งที่ไหนซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าจะเอาน้ำมันทั้งหมดไปส่งกัมพูชารายละเอียดเนี่ยกำลังตรวจสอบอยู่ถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
นี่ฮะเพราะเห็นบอกว่าน่าจะถูกรับจ้างเขาเรียกอะไรนะ
คือเหมือนกับว่าปกติเรือสัญชาติไทยค่ะจะมีการรับจ้างเดินเรือขนส่งให้กับประเทศอื่นเช่นเราไปรับจ้างสิงคโปร์แบบนี้เป็นต้นเพราะว่าสิงคโปร์เขาเป็นเมืองท่าหลักในการส่งน้ำมันไปให้กับประเทศอื่นนะคะที่ผ่านมาได้มีการเคยขอความร่วมมือกับเรือไทยไม่ให้รับจ้างขนส่งสินค้าที่อาจจะเอื้อประโยชน์ให้กับกัมพูชาในช่วงนี้นะคะแต่ก็เห็นใจในเชิงธุรกิจระหว่างประเทศบางครั้งได้สัมปทานมาถ้าไม่ทำตามก็จะถูกปรับได้แต่ทั้งหมดต้องดูข้อเท็จจริงว่าทำได้หรือเปล่าค่ะสุดท้ายถ้าน้ำมันเหล่านี้ถูกนำไปเติมที่กัมพูชามันจะเป็นเหมือนการเติมยุทธปัจจัยให้เขาซึ่งพลเรือเอกจุมพลท่านบอกว่าที่ผ่านมากัมพูชาน้ำมันขาดแคลนแต่ก็ต้องติดตามว่าการขนส่งที่เกิดขึ้นจะกระทบกับประเทศไทยหรือเปล่าค่ะมีเสียงค่ะ
สิ่งที่เราพบก็คือว่ามันน่าต้องสงสัยเพราะว่าหนึ่งไม่ชักธง นะไม่แสดงสัญชาติสองเราขึ้นไปดูนะเป็นสินค้ายุทธปัจจัยแล้วไม่มีใบ ถ้า รายงานมานะไม่มีใบประกอบการว่ารับสินค้าจากไหนไปไหนก็สื่อว่า มีโอกาสที่จะเดินทางเข้าไปสู่ กัมพูชา นั้นเราก็บังคับใช้ในการกฎหมายตัวนี้ในฐานะตรวจสอบแล้วมีหลักฐานเรือไทยก็เอาเข้ามาสู่กระบวนการบังคับใช้กฎหมายของเรา นี่คือขั้นตอนแค่นี้ก่อนส่วนเนื้อละเอียดของการสืบสวนสอบสวนจะเป็นยังไงก็ว่ากันไป นั้นตอนนี้เราบูรณาการนั้นที่เราออกข่าวก่อนหน้านี้ที่ หน่วยงานภาครัฐก็ตามพูดถึงในกรอบของศรชลก็ตามที่ศรชลใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติการรักษาผลประโยชน์ชาติทะเลขอผ่านสภาความมั่นคงมาตรา 27 ในการใช้อำนาจทางกฎหมายในการบังคับเรือไทยหรืออะไรที่ผ่านในเส้นเขตแดนของประเทศไทยเราจะมีหน้าที่เคร่งครัดในการกวดขันกำกับ